สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมาก แต่ก็สำคัญนะคะสำหรับคนที่ดื่มกาแฟ เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มกาแฟ ก็จะเรียกว่าเป็นคลิปชวนคุยแลกเปลี่ยนก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไปดื่มกาแฟที่ร้านก็ไม่ค่อยจะบ่อยมากนักสำหรับคนที่ work from home เพราะฉะนั้นวันนี้พอดีดรีมแกะกล่องเมล็ดกาแฟที่ซื้อมา ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นกาแฟตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะดรีมยังไม่รู้เลยว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่ว่าดรีมอ่ะจะไม่ชอบกาแฟที่มีรสชาติเปรี้ยว จะชอบกาแฟที่มันออกจะเป็นกลิ่นหอม แล้วก็ตัวนี้ค่ะที่พวกนี้นะที่เขาแนะนำว่ามันจะไม่มีแบบเปรี้ยวนะคะ มันจะเป็นหอมๆดรีมก็เลยไหนๆเราต้องดื่มกาแฟทุกวัน แล้วก็ซื้อมาทั้งหมด4ถุง 4 รสชาติ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะมีรสชาติยังไง แล้วก็กลิ่นเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่ได้แกะกล่องพัสดุปุ๊บ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆทุกคน เผื่อว่าใครก็ดื่มกาแฟอยู่ ก็จะได้มาดูคลิปถัดไปว่าดรีมจะมาเล่าให้ฟังว่าสีรสชาติเนี้ยถุงสีอะไร กลิ่นเป็นยังไง และรสชาติเป็นยังไง เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆหลายคนที่ชอบกาแฟแนวเดียวกับดรีมที่ไม่ชอบกาแฟรสเปรี้ยว แต่ชอบกาแฟแบบหอมขึ้นจมูก แล้วก็รสชาติก็ดรีมก็ไม่ได้เน้นเข้มอะไรมาก แต่ว่าโฟกัสที่ความหอมที่กาแฟที่กระตุ้นความคิดจินตนาการเรื่องความคิดสร้างสรรค์เรื่องการ create อะไรเงี้ยดรีมก็จะชอบกาแฟแนวนั้น ก็เลยซื้อมาวันนี้มาแบบชนิดที่ว่าออกกำลังกายเสร็จมาหน้าสด อาจจะดูไม่เรียบร้อย แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามช่องอยู่ก็น่าจะรู้ว่ามาทำคลิป short เยอะ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมี เพราะว่าต้องดูแลลูกด้วยอะไรด้วยทำหลายอย่างทำงานบ้านด้วยทำกับข้าวด้วย กับข้าวนี่ก็ทำเองทุกมื้อ เพราะฉะนั้นเวลาในการตัดต่อคลิปเนี่ยก็จะไม่มีพอเวลาไม่มีแล้วทำไมอ่ะเราต้องหายไปเลยเหรอ ก็ไม่ใช่ใช่ไหม ก็คือก็จะมาแก้ไขโดยการที่แบบว่างั้นเราจะลงคลิปแบบไม่ตัดต่อดูไหม เอาแบบว่าเรียวๆเลยว่าเราจะคุยเรื่องอะไรจะแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรแล้วก็มาอัดวิดีโออย่างนี้ไม่แต่งหน้าไม่ทำผมไม่อะไรทั้งนั้น แต่ว่าจะเอาเรื่องจริง เอาสาระความเป็นจริงที่เราอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าเราทำอะไรอยู่แล้วว่าเพื่อนๆคนไหน อาจจะแบบว่าคิดอยู่ว่าจะซื้อกาแฟอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ต่อไปเนี้ยดรีมจะทำคลิปแบบไม่ตัดต่อเลย คืออัดอัพลงไปเลยแต่ว่าจะเอาเนื้อหาที่แบบว่า คิดว่าเพื่อนก็คิดจะซื้อกาแฟอยู่แล้วอย่างเช่นวันเนี้ย แต่ว่าก็ไม่อยากได้ซื้อแบบเยอะๆอย่างดรีมเนี่ยซื้อมาทุกแบบที่ร้านแนะนำว่าแบบนี้ไม่เปรี้ยวแบบนี้ไม่เปรี้ยวแบบนี้ไม่เปรี้ยวแบบนี้หอมแบบนี้หอมแบบนี้หอมแต่มันจะมี step ความหอมเป็นยังไงแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่รู้เราก็เลยต้องซื้อมาทั้งหมดในร้านเพราะฉะนั้น ถ้าใครติดตามช่องดรีมเนี่ยเดี๋ยวดรีมจะมาบอกว่ากลิ่นไหนเป็นยังไงสีถุงสีอะไรเป็นยังไงถ้าใครทานกาแฟของดอยช้างอยู่นะคะเดี๋ยวดรีมก็จะมาเล่าให้ฟังตามความรู้สึกของดรีมนะ แต่ว่าความรู้สึกแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ไปดัดแปลงแล้วก็ไปเพิ่มเติมกันเอาเองก็แล้วกัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า คลิปอาจจะดูไม่สวยไม่เนียนไม่เรียบร้อยอะไรก็ขอให้รู้ไว้ว่ามาแบบเหมือนกับว่ามาคุยกับเพื่อนเพื่อนข้างบ้านมาคุยกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้ มองข้ามมันไปเรื่องตัดต่อกันละกันเพราะดรีมต้องใช้เวลาตัดต่อนานเนื่องจากว่าดรีมมีปัญหาเรื่องสายตาเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาก็พยายามที่จะ แก้ไขโดยการที่ทำในส่วนที่ทำได้ให้มันดีแต่ส่วนที่เป็นปัญหาก็ ไม่ต้องไป พยายามมากก็แล้วกันเพราะว่าเราเอาอะไรไปโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้กันละกัน เพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่ารสชาติกาแฟอันไหนเป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่า อยากรู้ก็ อาจจะข้อความมาถามกันก็ได้แล้วเดี๋ยวจะบอกให้แบบละเอียดว่าอันไหนเป็นยังไงเพราะเวลาซื้อมาเนี่ย จะได้ไม่ต้องซื้อแบบกวาดซื้อมา เดี๋ยวดิมทดลองให้แล้วก็จะมีอะไรสินค้าตามกระแสที่แบบว่าเขานิยมกันเนี่ยเดี๋ยวดิมจะ ทยอยทดลองเรื่อยเพราะตอนนี้ช่วงนี้อยู่บ้านเด็กๆก็อยู่บ้านเนี่ยเป็นพวกขนมอะไรเงี้ยที่มันปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายกับเด็กก็เดี๋ยวจะซื้อมาให้ลูกชิมแล้วเดี๋ยวมาต้องเล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็รับลูกค้าไม่ได้อาจจะเปิดพื้นที่ ในห้องส่วนเนี้ย อาจจะทำกิจการขายขนมของเด็กๆเล็กๆน้อยๆที่ขนมที่มีประโยชน์ กับ ทุกคนในครอบครัวเราก็จะให้เด็กๆฝึกทำงานด้วยแล้วก็จะได้มีเวลาด้วยกันหลีกเลี่ยงการ ติดสื่ออิเล็กทรอนิกส์มากจนเกินไปหลีกเลี่ยงการเข้าไปสู่วงจรโลกสมมุติเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราต้องหาทางออกให้ลูกเพราะว่าเด็กบางคนไม่สามารถเดินไปหาทางออกที่ดีกว่าให้ตัวเองได้เพราะเขายังเด็กฉะนั้นฝากไว้นะคะว่า เราเป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับ ช่องนี้เนี่ย มีอะไรก็จะมาแชร์จะมาแบ่งปันจะมาช่วยเหลือกันถึงแม้ว่าดรีมจะเป็นเทรนเนอร์แต่ตอนนี้รับลูกค้าไม่ได้ดรีมก็ยังคุยกับลูกค้าปกติเหมือนเดิมอันไหนที่ลูกค้ามีปัญหาก็คุยกันได้วิดีโอคอลแนะนำอะไรกันได้เหมือนเดิมปกติเรายังไม่หายกันไปไหนนะคะ ก็ฝากติดตามช่องสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามามาเป็นเพื่อนกันค่ะกลุ้มใจอะไรเครียดเรื่องไหนก็ นึกเรื่องที่เราไม่เครียดนึกเรื่องที่มันเป็นความภูมิใจให้เราแล้วเราจะไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องหายใจต่อไปทุกวัน นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย